วันนี้ขอตื่นสายหน่อยนะคะทุกคนตื่นขึ้นมาก็มาทำงานบ้านอีกแล้วนะคะ กวาดบ้านดูดฝุ่นถูพื้นนะคะ ทุกคนแล้วก็ซักผ้าด้วยนะคะ ซักผ้าสีนะคะ วันนี้เมื่อวานก็ซักชุดนักเรียนให้น้องออโต้ไปนะคะ แล้วก็จะรื้อเอาพวกผ้าห่มผ้าปูที่นอนออกมาซักด้วยนะคะ อย่างดีนะคะที่แดดออก แต่ก่อนหน้านี้ฝนก็ตกเพิ่งหยุดไปนะคะ ทีนี้ก็แดดออกก็ได้โอกาสพอดีเลยนะคะ ก็เลยรีบหาผ้ามาซักทั้งหมดเลยนะคะ ตอนนี้น้ำหนักตักเหลือห้าสิบสี่แล้วนะคะ ตักก็ออกกำลังกายทุกวันเลยนะคะใกล้จะได้ทำคลิปทำอาหารแล้วนะคะ ตากผ้าเสร็จตักก็จะมาดูดฝุ่นนะคะ ทุกคนดูดฝุ่นเสร็จก็จะไปถูพื้นเลยนะคะ ตักก็ทำทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะคะ แต่ว่าข้างบนไม่ได้ถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดูนะคะ มันย้ายนู่นย้ายนี่ลำบากนะคะ ทุกคนไหนต้องกล้องไหนต้องเครื่องดูดฝุ่นอีกนะคะ ด้านล่างก็ถูไปสองรอบนะคะ ถูพื้นเสร็จตักก็ไปรื้อเอาผ้าห่มผ้าปูที่นอนมาซักนะคะ ซักเสร็จก็ตากเลยนะคะ
แล้วก็ตอนนี้ตั๊กก็กลายเป็นคนแบบว่าไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ
เวลาตั๊กทำคลิปอะไรออกไปตั๊กก็ต้องพูดนะคะ ทีนี้พูดแบบมันไม่ได้คิดมาก่อนมันไม่มีสคริปต์นะคะ ทุกคนคิดอะไรตั๊กก็พูดออกไปเลยตามวิดีโอเลยนะคะ ถ้าพูดแบบในคลิปในวิดีโอน่ะได้นะคะ ทุกคนแต่ถ้าเมื่อไหร่มันนอกเรื่องนะคะ มันก็จะมีการคิดเยอะนะคะ คิดเยอะก็จะเป็นแบบว่าเฮ้ยเราพูดแบบนี้เราพูดถูกไหมนะอะไรแบบนี้ตั๊กก็จะลบอยู่แบบนั้นวิดีโอก็จะไม่เสร็จสักทีนะคะ เราจะไปพูดถึงเรื่องข้างหน้าอนาคตแบบนี้ได้ไหมนะอะไรแบบเนี้ยนะคะ บางครั้งตักแบบคิดเยอะอยู่คนเดียวนะคะ ตักก็มีพูดถึงคนอื่นบ้างนะคะ พอมาคิดทีหลังอุ้ยพูดถึงคนอื่นไม่ดีว่ะอะไรแบบเนี้ยตักก็ต้องมาลบคลิปออกนะคะ ถ้าทำคลิปงานบ้านถ้าพูดตามคลิปทำนู่นทำนี่ได้นะคะ แต่นอกเรื่องเมื่อไหร่ก็คือปวดหัวเลยนะคะ เวลาประมาณบ่ายสามนะคะ ตักเห็นฟ้ามืดมืดมานะคะ ทุกคนตักก็เลยต้องรีบไปเก็บผ้าเลยนะคะ บางตัวก็ยังไม่แห้งสนิทเลยนะคะ เก็บผ้าเสร็จตักก็จะเอามาพับแยกๆไว้นะคะ ของน้องออโต้กับของตักนะคะ แล้วก็เอาไปจัดเรียงใส่ตู้นะคะ ให้สวยงามให้เป็นระเบียบเหมือนเดิมนะคะ เคยถ่ายคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะ ตักมีเรื่องจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ วันนั้นตักลองไปสมัครงานนะคะแผนกฟอนต์นะคะทุกคนแบบการโรงแรมอะไรแบบเนี้ยค่ะ ทุกคนต้อนรับที่โรงแรมนะคะเขากำลังสร้างใหม่แถวๆนี้นะคะ ตักจะบอกว่าตักสมัครผู้จัดการก็เรียกสัมภาษณ์วันนั้นเลยนะคะ นี่คุยกันไปคุยกันมาเรื่องเวลาตักมันไม่ตรงนะคะ เพราะว่าตารางงานมันไม่ตรงทุกวันนะคะ อีกอย่างตักก็ต้องดูแลน้องออโต้นะคะ ตักปล่อยให้น้องออโต้อยู่คนเดียวไม่ได้นะคะ ทีนี้ผู้จัดการเขาก็ถามถึงเรื่องส่วนตัวนะคะ สุดท้ายเขาก็บอกว่าทำไมเราไม่อยู่บ้านเฉยๆก็ดีอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ย จะมาลำบากทำไมนะคะ มันก็จริงแบบที่เขาพูดนะคะ ตักแบบเวลาไปส่งน้องออโต้แล้วมันก็ว่างอยู่บ้านเฉยๆนะคะ ตักก็เลยลองไปสมัครดูนะคะ